บุ๋ม ปนัดดา น้ำใจงาม จัดรถพยาบาลแรงดันลบช่วยส่งผู้ป่วยโควิด พิธีกรคนดัง และประธานองค์กรทำดี บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ที่มักจะช่วยเหลือสังคมอยู่เป็นประจำ โพสต์ภาพของรถพยาบาลแรงดันลบที่พร้อมนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ที่รอรถพยาบาลไปรับเพื่อพาไปรักษาตัว พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ประกาศจากชาฟองค์กรทำดี ตอนนี้เกิดปัญหาสำหรับคนไข้โควิด ที่ได้รับการยืนยันว่าได้เตียงแล้วแต่ไม่มีรถไปรับ แล้วขึ้นรถสาธารณะเช่นแท็กซี่ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อ รถพยาบาล แอมบูแลนซ์ เอ็กเพรส ในเครือชาฟองค์กรทำดี ยินดีไปรับเพื่อส่งโรงพยาบาล ขอเน้นย้ำว่า ในกรณีที่คนไข้ได้รับการยืนยันว่าได้เตียงแล้วจริงๆ โดยทางเราจะส่งรถพยาบาลแรงดันลบ พร้อมเจ้าหน้าที่รับไปส่งที่โรงพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ชาฟสู้ภัยโควิด โทร 020632323 มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในการทำดีในครั้งนี้จำนวนมาก